ฉันมองเห็นด้ายแดงคู่ชีวิต แต่ฉันไม่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนั้นหรอก ไปกระเป๋ากระเป๋าฉัน อย่าบอกนะว่าเนื้อคู่ของฉันคือ โจรแก่ขโมยกระเป๋าเนี่ยนะ
คุณคนสวยครับ เอากระเป๋าคุณคืนไปเถอะครับ ผมไม่อยากเป็นโจรแล้ว
ค่ะ เฮ้ย ทำไมเรามองเห็นตอนนี้หรอวะ หรือว่าจะเป็นเพราะด้ายแดง ไม่ ไม่จริงไม่จริง
ผมไม่อยากขโมยกระเป๋าแล้ว ผมอยากจะขโมยหัวใจคุณมากกว่าครับ
ได้สิคะ โอ๊ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้วะ
อ้าวที่รัก กลับมาแล้วเหรอ
อืมเขามีอะไรจะถามอะเธอเชื่อเรื่องด้ายแดงปะ
เชื่อนะ พระเจ้าอ่ะเขาจะผูกด้ายแดงไว้ที่นิ้วก้อยของทั้งสองคน แล้วพอด้ายแดงมาประจบกันสองคนนั้นเขาก็จะได้มาเป็นคู่กัน
แล้วถ้าหากเธอรู้ว่าด้ายแดงของเราสองคนไม่บรรจบกันล่ะ
อืม งั้นเราก็คงต้องเลิกกัน จะฝืนชะตาได้ยังไงล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เลิกกันนะ อืม สองคนนี้ด้ายแดงคู่กัน งั้นเราต้องพิสูจน์ อุ๊ย คุณคะ รองเท้าฉัน คุณช่วยติดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ่อ คุณมองฉันมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณสวยมากเลยอะค่ะ คือฉันชอบคุณนะคะ
เรื่องด้ายแดงนี่เป็นเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
นี่มึงไปชมมันสวยทำไม แฟนมึงอยู่นี่
โอ๊ยแกไปกู
มานี่
ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วย นี่ อีหนูเป็นอะไรอ่ะมึนหัวเหรอ
นี่ลุงจอนคนนั้นนี่
ยายเธอคนนั้นนี่ ลุงตามหาเธอมาตั้งนานอ่ะ
ฉันก็ตามหาลุงมาตั้งนาน หัวใจของฉัน
จริงๆแล้วหนูก็รักลุงเหมือนกันเหรอ ลุงดีใจจังเลยอ่ะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองสินะ ที่ถามฉันเรื่องด้ายแดงวันนั้นจะเอาเป็นข้ออ้างการนอกใจฉันใช่ไหม
อ๋อ อุ๊ย
ฮะ ว่าไงนะ
กูพูดอะไรไปวะเนี่ย
อ๋อ ได้ งั้นเราก็เลิกกัน ฉันจะหาคนที่มันประจบกับฉันได้
นิว นิว อย่าไป
นี่เธอเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าลุงเองเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ไหนๆด้ายแดงก็เป็นเรื่องจริงแล้ว ฉันขอทำตามในสิ่งที่ฉันเห็นก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลุงน่ะจะเป็นคนดูแลหนูเอง
ฉันจะไม่ยอมเสียนิวเด็ดขาด
คนอะไรอ่ะสวยชะมัดเลย
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ แล้วนิวล่ะ อย่าบอกนะว่าฉันผูกผิดอ่ะ
นี่เธอ เธอจะเอาคืนฉันด้วยการแย่งแฟนฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันแค่จะตัด
ที่รักจ๋า ลุงมาแล้ว
ที่รักขาเขาก็มาแล้วนะ
อะไรกันวะเนี่ย
สวยจังรักเลยคนสวย
อย่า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 มาใกล้ฉันนะ อย่ามาใกล้ฉันนะ